สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมถุนประจำวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการได้รับโอกาสนะคะ ได้รับทรัพย์หรือสิ่งของนะคะ มีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ หรือการได้รับโอกาสได้รับความมั่นคงจากการรอคอยเข้ามาแล้วนะคะ การงานนะคะ มีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้นได้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ชาวเมถุนจะทุ่มเทนะคะ อดทนแล้วก็ขยันขันแข็งมากขึ้น บางรายก็เกี่ยวกับการทำงานน้อยนะคะ แต่ว่าได้ผลตอบแทนสูงก็ได้เข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องของบุตรบริวารนะคะ คนในครอบครัวก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ รวมทั้งการใช้สติปัญญาส่วนตัวนะคะ ความอดทนภาคเพียรก็จะทำให้การงานของคุณนะคะ เป็นไปตามเป้า บางรายนะคะ ก็เกี่ยวกับการเดินหน้านะคะ ปรึกษาผู้ใหญ่ หรือเรื่องของการเงินนะคะ ก็อาจจะมีการติดต่อการเงินการธนาคาร หรือผู้ใหญ่นะคะ อาจจะคอยช่วยเหลือสนับสนุน บางรายก็เกี่ยวกับเงินกู้เงินก้อนต่างๆ เพื่อนำมาลงทุนต่อยอดนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็จะมีการเริ่มต้นวางแผนใช้จ่ายรวมทั้งเก็บเก็บออมนะคะ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่เหมาะกับการเริ่มต้นที่ดี เรื่องของสุขภาพนะคะ พลังเหลือเฟือนะคะ แข็งแรงทั้งกายใจ พร้อมที่จะทำงานทุ่มเทกับชีวิตในช่วงนี้นะคะ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของทัศนคติมุมมองนะคะ ที่จะต้องตรงกัน ก็จะมีโอกาสนะคะ ที่จะสละโสด หรือมีจิตใจที่ตรงกันได้นะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้ว คู่ไหนที่มีเรื่องของภาระส่วนตัว หรือภาระระหว่างกัน หรือมุมมองต่างๆนะคะ การที่หาจังหวะดีๆนะคะ เข้าคุยเคลียร์กันปรึกษากัน ด้วยเหตุด้วยผลนะคะ ก็จะทำให้ความรักราบรื่นในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ